คลิปต้นฉบับโดยช่อง @wolfalberto ให้เสียงภาษาไทยโดยช่องพี่แมว
เอออยากจะจับปาร์ตี้ซะเหลือเกิน
หุบปากเดวิลแมน เกิดอะไรขึ้น โอ้
เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น
ดูท่ารถเราจะเสียนะ
โอ้
แม่ให้ตายสิ
เลยรถเราเสีย
เกิดอะไรขึ้น เดวิลแมนตายแล้วหรือยังบ้านี่
กูตายแล้ว
ไม่นะเดวิลแมน
นายเป็นลูกรักที่ดีที่สุดสำหรับแม่นาย
เอฟ โอ้ยเล่นอะไรปัญญาอ่อนชิบหายเลย
อะไรวะเดิน
เดวิลแมนตายอีกแล้ว อาจจะเริ่มใหม่
เฮ้ยไอ้พวกปัญญาอ่อนเอ้ย
นี่เฮฟวี่นายกำลังจะโทรใช่ไหมก็กำลังโทรอยู่นี่ไง
เดวิลแมนตายอีกแล้ว เอ้ยช่างมันเรื่องพวกนี้มาดื่ม เดี๋ยวอีหยังบ้าดิ อะไร โอ้ยหยุด โอ้ยน้อย เดวิลแมนพอ เฮ้ยฉันอยากจะออกจากที่นี่จริงๆ นั่นมันอะไรวะนั่น
เย่ฉันรอด แต่ฉันอยู่ที่ไหนบ้าดิ
I don't remember this. นี่มันเฟรดดี้แฟตแมน งั้นฉันหาอะไรดื่มดีกว่า เดวิลแมนฉันมาช่วยแล้วด้วยเครื่องมือทุกอย่างนี่ กินแปลกๆเดวิลแมน
ที่นี่มันร้านเปิดใหม่นี่ ฉันพวกนายไปหาเดวิลแมนฉันจะไปรอไม่ต้องไปเลย ก็ได้วะ
เย้
นี่โซเจอร์ ยายมันหายไป เอาสเกลหายไปไหนแล้วล่ะ
รู้สึกว่ามีเงื่อนงำแปลก
ๆงั้นฉันขอไปห้องน้ำก่อน
ลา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  ไปดีกว่า
ขวาหัน ห้องน้ำนี่ก็ล็อกห้องน้ำตันหมดเลย งั้นช่างมันเถอะ ในที่สุด
ไม่ตกใจสักหน่อยหรือไงนี่
ได้
ว้ายกูตกใจ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ็งตกใจไม่ตอนตะกี้เยอะ
โอ้
อีส้นตีน
เอาขยะไป
แย่แล้วขาติด
โอ้ยให้ตายสิอ่ะถุงกระดาษทิชชู่เอี้ยเอี้ย
โอ้ โอ้ยดอย
แกไป
รับไปกินขยะไป
วัว
ขอหูหน่อยอยู่เยียกไป อู้ได้หูมา
โอ้ยฮะหูกู
อี เอ็งรู้จัก Skibidi Toilet ไหม
พอไป
โอ้โหย
เอ้ย
อีแหละ
โอ้ยอยู่สักที
โอ้โหย อู้หน้าได้หลุด
อะอะไรนะ น้อยเนี่ยแก
โอ้โหย
โอ้ยกูไม่
อีแหละ ทีนี้นายก็จะได้เป็น
โอ้ย
ไอหัวชักโครก
พูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อียี่ได้อียะ
โอ้ย
ยี่
โอ้ยตากูหลุดเลยน้อยนี่แก
อ๋อนั่นไง รับไปยาช่องสอง
มันไม่ใช่ยามันเป็น
ฉี่ ให้ตายสิ เลือด อ๋อแค่เลือดหมูเอง นั่นใครมันน่ะ เนี่ย แย่แล้ว เฮ้ยเกือบไปแล้ว อ้ายโอ้ยยี่แหละเฮ้ยจมูกฉันเอ้ย นั่นมันเอ้ย มีด โยนไป เฮ้ยทำไม เงยแย่แล้ว อึบอึบ อึบโอ้สเกล ฉันมาช่วยแล้วใครก็ได้มาช่วยหน่อยเอ้ย ไม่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 แม่งดึงยากคลิป ฮิปปี้กาเย่ย่า โอ้ ยี่โทษที โอ้ย
โอ้ย
เออ
นายพร้อมไหม
อะพร้อมอะไร
ยา
ไม่
นี่
หัว
เออ
หัว
นี่ โอ้ยหน้าหล่อเหลาของฉัน เยี่ยม เฮ้ นี่ ยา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  พอดีฉันหิวฉันก็เลยอยากจะมาต้มนายกินไงล่ะ นั่นไง กด เปิด ลากมาใส่เข้าไปสิ แล้วก็ปิด แย่แล้วฉันต้มนาน เลอะอีกแล้ว
หมอ
โอ้นั่นมันอะไรวะนั่น ต้องลองเข้าไปดูก่อน
เสร็จทีนี้แล้วจะต้องโดนกับดักที่ฉันวางแน่นอน
เออ
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเชือกไม่ติดก็แย่แล้วไง เฮ้ย ไม่ เอ้ยเกือบไปแล้ว อ้า โอ้ยขา
จับกล้วย
เออ แม่งแบนเลย
นี่ดึงไปเลยอู้
แกตาย ไม่สนเรื่องกับดักแล้ว
โอ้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  ช่างสวยงามจริงๆเยี่ยมจริงๆ
ไม่ได้การแล้วกูต้อง ตายโอ้ยลื่นกล้วย เออ จบเหแล้วคนดู
เอียงบะดี ช่างแม่ง กบกบกบ
เข้าไปดีกว่า เมื่อกี้เต้นอะไรด้าน ไม่มีอะไร หยุดสักที
อ่อนหัดว่ะ
รา ยายาอูรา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 
มันก็แค่คันๆแต่ของกูนั่นแหละ เยี่ย
แม่งไอ้โลนั่น
นี่
เงา
ไปเข้าในตู้เกมซะ เอ็งจะรอดจากฉันได้ไหมย่าย่าย่า ย่า
แม่งมัน
กากว่ะ อี เออ อี วัว อี อ้ว อี มา ฉันจะรับ เปล่าล้อเล่น เอ็งไปกินตีนข้าโอ้ย นายรู้จักปืนชิคาโดสไหม ชิคาโดส เช้าเลยเหรอ หวัดดีเฮฟวี่ฉันเจอสเกลมาน่ะ แต่กูจะตายไม่นายไม่ตายเลย เอ้ยกูเหนื่อยไอ้พวกเพื่อนเชียร์พวกนี้จริงๆ เอ้ย ฉันไม่ได้เมานะ
เดี๋ยวแม่นนายยังไม่ตายเหรอเย้
ได้เจอสักทีเจอนะแต่ว่าใน
ก็คือ
รีบไปกันเร็ว
งั้นค่อยบอกที่บ้านดีกว่า
เอ้ย โคตรร่อยเลยอะ
อันที่ฉันสร้างมา แม่งเป็นอย่างนี้ ให้ตายสิยังฉันอยากได้เศษเหล็กเพิ่ม
ฮะ
โอ้โหโหฉันเจอแล้ว
แย่แล้วคนดู